สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดู Versys หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือขายต่อเนื่องมา เจ็ด ปีแล้ว เขายังเป็นรถที่น่าใช้อยู่ไหม แล้วก็มีของแต่งอะไรบ้าง ของแต่งเนี่ยมีราคาเท่าไหร่ รวมถึงตัวรถเองมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ของแต่งชิ้นแรกนะครับก็คือชิวหน้านะฮะเป็นชิวหน้าทรงสูงแบบใสนะครับ ชิวหน้าชิ้นนี้นะฮะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ ถัดลงมานะครับก็คือในชุดของ crash bar นะฮะเป็น crash bar รอบคันนะฮะชุด crash bar เองเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรถ Adventure Touring เองเนี่ยก็คือปี๊บหลัง สาม ใบนะครับซึ่งปี๊บข้างเองเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนปี๊บบนปี๊บหลังนะฮะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นราคารวมอุปกรณ์ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าของตัวรถนะฮะ เนื่องจาก สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังใช้ชุดโคมไฟหน้าเป็นโมเดลของ Ninja สามร้อย อยู่นะฮะ ไฟหน้าก็เลยยังเป็นไฟต่ำกับไฟสูงแยกข้างกันออกนะครับ มาดูที่ด้านขวาของตัวรถนะครับ ด้านขวาของตัวรถเองเนี่ยตรง crash bar เราก็จะเห็นไฟสปอตไลท์นะฮะ ชุดไฟสปอตไลท์เองเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะฮะ แล้วก็รวมถึงรีเลย์สายไฟนะฮะ ก็บวกเพิ่มอีก สี่ร้อย บาทนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าชุดไฟเนี่ยมีราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนั่นเองนะฮะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของปี๊บหลังนะครับ ปี๊บหลังก็จะมีสติกเกอร์รูปโลกนะครับคำว่า จี เอส ส่วนข้างบนของฝาปี๊บนะฮะ ก็จะมีที่มัดกระเป๋าด้วยนะครับ นี่สีสันเขาสวยงามมากนะ สีใหม่นะฮะ สีดำเทานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะส่วนดีไซน์ไฟหน้าของเขาก็จะเป็น Kawasaki สไตล์นะฮะ ถ้าเราสังเกตรถที่ไม่ใช่รถคลาสสิกของ Kawasaki ก็จะมีแนวทางของดีไซน์เป็นสไตล์นี้เกือบจะทุกรุ่นเนาะ ถัดลงมานะฮะ ตัวการ์ดหม้อน้ำนะครับ คันนี้ไม่ได้ติดให้นะฮะ ตัวการ์ดหม้อน้ำเองเนี่ยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ชุดโช้คอัพหน้านะฮะ ยังใช้ชุดเซตเดิมนะครับ คือเป็นโช้คอัพหัวกลับมีขนาดแกนโช้คใหญ่ถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จานดิสเบรกขนาดใหญ่ สามร้อย มิลลิเมตร ซ้ายขวามาพร้อมกับปั๊มเบรกแบบ floating mount ขนาด สอง ลูกสูบของนิสซิน ส่วนตัวล้อเองเนี่ยเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางที่ให้มาก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ เป็นยาง touring เลยนะครับ ถัดขึ้นมามาดูที่ชุดแฮนด์นะฮะ ปั๊มเบรกบนนะครับ ยังเป็นปั๊มของ Kawasaki การ์ดมือนะครับ การ์ดมือเนี่ยมีราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท กระจกมองหลังเป็นกระจกติดกับแฮนด์นะฮะ ทรงสปอร์ตก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ได้สวยนะฮะ ชุดแฮนด์เนี่ยเขามีการยกสูงขึ้นนะครับ เพื่อให้ท่านั่งของเรานั่งตั้งตรงได้มากขึ้นนะฮะนะฮะนี่ก็คือหัวโช้คนะครับ เป็นแบบปรับเซตได้นะครับของโชว่านะฮะ ตัวแฮนด์ก็มีตุ๊กตายกสูงขึ้นมานะครับ ตัวหน้าจอนะฮะก็เป็นหน้าจอแบบดั้งเดิมเนาะ ก็จะมีจอแสดงสถานะต่างๆของตัวรถที่เป็นดิจิตอลแล้วก็วัดรอบที่เป็นเข็ม ส่วนรูสองข้างซ้ายขวานะฮะก็สามารถติดชุดชาร์จไฟได้นะครับ บาร์จับ จี พี เอส นะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนตัวจับโทรศัพท์นะครับมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าสิบ บาท ตัวนี้นะฮะสามารถปรับขยายรองรับกับขนาดของมือถือได้ทุกรุ่นนะฮะ ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่แล้วก็ไฟผ่าหมากส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine แล้วก็ปุ่ม Start มือมาให้นะครับ ส่วนในเรื่องของถังน้ำมันนะครับรถ Versys หกห้าศูนย์ มีขนาดความจุถังน้ำมันมากถึง ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะครับก็สมกับที่เป็นรถ Adventure Touring นะฮะ เบาะคนซ้อนขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดกว้างมากนะครับกว้างมากๆนะครับนี่ได้สองคืบกว่าๆเลยนะครับสำหรับคนขับส่วนคนซ้อนนะครับก็มีขนาดประมาณสองคืบนะครับคือรถคันนี้เหมาะสำหรับที่จะเดินทางมากๆนะครับ มาดูทางด้านท้ายรถนะฮะนี่ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะฮะชุดจับยึดปี๊บนะครับมีความแข็งแรงมากนะฮะ ส่วนโช้คอัพหลังนะครับเป็นโช้คอัพเยื้องศูนย์นะฮะคือเขาก็จะติดขยับออกมาทางด้านขวาของตัวรถสามารถปรับสปริง preload ได้ก็จะมีปุ่มหมุนๆนะฮะปรับได้พักเท้าคนซ้อนมียางหุ้มนะครับลดการสั่นสะเทือนให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถัดลงมานะครับที่ตัวท่อไอเสียนะฮะท่อไอเสียออกกลางของตัวรถพักเท้าคนขับนะครับก็จะมียางหุ้มลดการสั่นสะเทือนมาให้ด้วยนะครับมาดูที่ระบบเบรกหลังนะครับตัวเบรกหลังเองก็จะเป็นจานขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับส่วนปั๊มเบรกเป็นปั๊มนิสซินหนึ่งลูกสูบนะฮะวงล้อหลังนะครับเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วมีขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะฮะสวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมขึ้นรูป สวยงามนะครับดีไซน์สวยงามเป็นสวิงอาร์มขึ้นรูปสีดำนะฮะดีไซน์สวยงามนะครับส่วนระบบการส่งกำลังนะครับ Adventure Touring นะฮะก็ใช้แบบโซ่สเตอร์นั่นเองนะครับมาดูที่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับ พักเท้าหลัง ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นะครับถ้าเรามองจากฝั่งด้านนี้เราก็จะเห็นขาตั้งนะฮะมีตีนเป็ดมาให้นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งเพิ่มนะฮะแล้วก็สวิงอาร์มก็จะมีเพจบอกความตึงโซ่บอกระยะความดันลมยาง ของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือการ์ดอกนะฮะที่อยู่ข้างล่างของตัวรถ Versys คันนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท นะครับ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ถ้าเราไล่ของแต่งทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะมีราคารวมกันอยู่ราวๆสัก ห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ทีนี้ทางโปรโมชั่นของ Kawasaki พี เจ Motor เองเนี่ยสามารถรวมของแต่งเข้าไปในราคาของตัวรถได้นะครับซึ่งเราสามารถรวมราคาของแต่งทั้งหมดได้สูงสุดถึง สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเอาเงิน สามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปรวมกับราคาตัวรถ แล้วเราก็สามารถดาวน์และผ่อนได้ปกติเลย คือเราไม่จำเป็นต้องควักเงินสดเพิ่มนะฮะ รวมถึงมีโปรโมชั่นส่วนลดอีกนะครับ ก็คือ Gift Voucher อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็คือเราเอาของแต่งไปรวมกับราคาค่ารถ แล้วก็เอา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี่ไปหักลบออกนะฮะ แล้วก็คำนวณเป็นค่างวดได้เลยนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของความน่าใช้ของ Versys โมเดลนี้นะฮะถูกผลิตออกมาแล้วถึง เจ็ด ปีนะครับ จริงๆในปี สองพันยี่สิบสอง เองเนี่ยเขาก็จะมีข่าวนะครับว่าจะเปิดตัวรถโมเดลใหม่โฉมใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็เปิดไปแล้วนะครับในช่วงเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่ประเทศอังกฤษนะฮะแต่สำหรับประเทศไทยก็คือยังขายโมเดลนี้อยู่นะครับ ซึ่งในโมเดล สองพันยี่สิบสอง เองเนี่ยก็จะมีลักษณะของเครื่องยนต์ที่คล้ายกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะแต่ว่าตัวรูปร่างหน้าตาแล้วก็จอหน้าปัดจะเปลี่ยนไป ซึ่งจอหน้าปัดก็จะเป็น ที เอฟ ที มี Traction Control มาให้ มีดีไซน์ใหม่ มีการปรับเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์เล็กน้อยนะฮะ ส่วนระบบช่วงล่างก็มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วก็คือโมเดลคล้ายๆกันกับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งสำหรับใครจะรอปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้นะฮะ แต่ก็ยังไม่มีกำหนดเหมือนกันว่าประเทศไทยเองเนี่ยจะนำเข้าตอนไหนนะฮะ ส่วนโมเดลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยถึงจะเป็นโมเดลที่ใช้มายาวนานแล้วนะฮะ แต่ข้อดีของการใช้โมเดลมาอย่างยาวนานเนี่ยก็คือว่ามันเป็นรถที่ไว้ใจได้นะฮะ อะไหล่หรือของแต่งต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ที่ศูนย์บริการหรือ Shopee Lazada ได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนสำหรับท่านไหนนะฮะที่รู้สึกกับรถคันนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ก็คือบริษัท พี เจ Motor สกลนครนะครับ อยู่ทางไปจังหวัดนครพนมนะฮะติดกันกับทางเข้าสนามบินสกลนครนะครับ ติดกันกับถนนสกลนครพนมนะฮะน่าจะหากันไม่ยากเนาะถ้าติดไฟแดงอยู่ก็มองมาที่อาคารหลังสีเขียวๆดำๆนะครับแล้วก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ kawasaki จอดอยู่เยอะๆนะครับใครสนใจรถรุ่นไหนก็แวะเข้ามาดูกันได้นะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมก็เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ